สนามที่2เริ่มแล้วนะคะ
ต่อไปเป็นการแข่งขันสนามที่ 1 คู่ที่ 83 รอบรองชนะเลิศประเภทเดี่ยวชาย ขอเสียงปรบมือต้อนรับคณะกรรมการผู้ตัดสินลงสู่สนามค่ะ
ตอนนี้ 1-0 นะคะ หนองบัวลำพูนำอยู่ที่ 1-0
คณะกรรมการผู้ตัดสินประกอบด้วย ผู้ตัดสิน อาจารย์กันตินันโสชัยยัง ผู้ช่วยผู้ตัดสิน อาจารย์จิรศักดิ์ศรีสุภา
แอดมี 2 เครื่องแอดมี3เครื่องนะคะ ตอนนี้อันนี้ก็
ผู้ชี้ขาด อาจารย์สมพรทองวิเศษ
ตั้งไว้ให้อยู่นะคะ แต่ว่า
และนักกีฬาผู้เข้าแข่งขันคู่ที่
ไม่น่าจะอะไรค่ะอัดเก็บไว้ก่อนนะคะ
83 ประเภทเดี่ยวชาย
แข่งที
ขอแนะนำผู้เข้าแข่งขันคนที่ 1 จากเมือง
่จังหวัดจันทบุรีนะคะ ที่สนามเทศบาลโรงเรียนเทศบาล 2ค่ะ
ทะเลงามข้าวหวานอร่อย อ้อยหวานจักสานดี ประเพณีรุ่นควาย
ตัวแทนจากจังหวัดชลบุรี ขอเสียงปรบมือให้กับนายพัฒพงษ์เดชเจริญ และผู้เข้าแข่งขันคนที่ 2 จากเมือง
ตอนนี้เรามาดูสนามนี้กันไปก่อนนะคะเดี๋ยวจะพยายามถ่ายให้ทั้ง2 สนามนะคะ
พระธาตุผาแก่น เสียงแคนดอกคูณ
อันนี้นครราชสีมาได้เสิร์ฟ
ศูนย์รวมภาคเหนือ
ยังเสิร์ฟติดเน็ตอยู่ค่ะ
ร่วมใจผูกเสี่ยว
ผู้ล้างตานะคะชนะ
เที่ยวขอนแก่นนครใหญ่
เข้าชิงชนะเลิศนะคะ
ไดโนเสาร์สิริธรเน่ สุดเท่เหรียญทองแรกมวยโอลิมปิก
1-3 ค่ะเจ้าเก่งนำอยู่
ตัวแทนจากจังหวัดขอนแก่นขอเสียงปรบมือให้กับนายธีรติจันเนียง
ข้ามไป ลากเข้ามา กระโดดฟาดสวยค่ะลูกนี้ เครื่องติดแล้วนะคะ น้องเก่งของเรา
ขอเชิญรับชมการแข่งขันได้ค่ะ
รอบแรกนี่ยังเครื่องยังไม่ค่อยติด มารอบรองชนะเลิศนี่คือเครื่องติดแล้วนะคะ น้องเก่งของเรา 1-4 ค่ะนครราชสีมาเสิร์ฟ ลูกนี้เสิร์ฟติดเน็ตไปค่ะ จะแก้ไขในลูกที่2ค่ะ ตรงนี้เสิร์ฟดีเจ้าเก่งลากเข้ามากระโดดฟาดเลยค่ะตรงนี้ ไม่ลงโต๊ะค่ะเป็นแต้มของนครราชสีมาค่ะ นั่งเก้าอี้ไปเดี๋ยวถอยเหยียบนั่งเก้าอี้ไปไม่นั่งเก้าอี้ไป นครราชสีมาเสิร์ฟต่อค่ะ 2-4 นี้ เสิร์ฟให้ลงโต๊ะค่ะลูกนี้ แมตช์ล้างตานะคะ เสิร์ฟแก้ไขไปน้องเก่งลากเข้ามากระโดดฟาดลงไปค่ะยังอยู่ไหม ลูกนี้เป็นแต้มของหนองบัวลำพูค่ะ2-5 ค่ะ เจ้าเก่งนำอยู่นะคะตอนนี้ นครราชสีมาเสิร์ฟ ลูกนี้ยังเสิร์ฟติดเน็ตเลยค่ะ ดูแก้ไขในลูกที่2ค่ะของพี่หลง ลูกนี้ยังติดเน็ตอยู่ค่ะ เสิร์ฟเสีย2ลูกนะคะเป็นแต้มของหนองบัวลำพู ตอนนี้เจ้าเก่งหนองบัวลำพู นำห่างออกไปที่6-2ค่ะหนองบัวลำพูจะได้ฝ่ายเสิร์ฟดีค่ะ หลงดาเข้าไปเคาะเบาๆ โอ้ลูกนี้ ลงโต๊ะนะคะน้องเก่งนึกว่าจะเอสบอลนะคะวางเท้าไปเบาๆกลายเป็นแต้มของนครราชสีมาค่ะ หนองบัวลำพูเสิร์ฟต่อนี้เสิร์ฟดีค่ะพี่หลงยังได้อยู่ลากเข้าไปกระโดดฟาด ลูกนี้ฟาดได้ดีค่ะเป็นแต้มของนครราชสีมา4-6ค่ะ ขออภัยค่ะ6-4ค่ะหนองบัวลำพูยังนำอยู่ อันนี้ออก6-4ค่ะตอนนี้น้องเก่งยังเสิร์ฟดีอยู่ค่ะหลงลาเข้าไปเคาะเบาๆยังได้อยู่ค่ะ น้องเก่ง ยังอยู่เป็นแต้มของหนองบัวลำพูค่ะ ตอนนี้เจ้าเก่งนำออกห่างมาอยู่ที่7-4ค่ะ ได้เสิร์ฟต่ออีกหนึ่งลูกตรงนี้เสิร์ฟดีค่ะพี่หลงยังอยู่ตรงนี้กระโดดฟาดลงไป ลงโต๊ะค่ะยังอยู่นะคะเจ้าเก่งต้องแก้ไขด้วยหน้าอกข้ามมาพี่หลงเคาะหัวไปเบาๆยังอยู่ค่ะกระโดดฟาดลงไป ลูกนี้ทำได้ดีค่ะเป็นแต้มของหนองบัวลำพู ช่วงนี้ยังเป็นแอดสำรองภาคไปก่อนนะคะตอนนี้ให้น้องปอมแปมได้พักสักครู่ หลังจากทำการแข่งขันกับน้องหยกมาก็ มีอาการปวดหลังเล็กน้อยค่ะ ให้พักไปก่อนค่ะเดี๋ยวให้แอดจำเป็นภาคไปก่อนนะคะ ขอราชสีมาเสิร์ฟขอไปเบาๆเก่งลากเข้ามาเตะด้วยซ้ายโอ้โหลูกนี้ทำได้ดีค่ะ เป็นแต้มของหนองบัวลำพูค่ะ มานะคะเชียร์โคราชบ้านเองนะคะ แอดก็ลูกครึ่ง โคราชเหมือนกันนะคะมีเลือดโคราชอยู่นะคะ แต่ว่าเชียร์ทั้งคู่นะคะตอนนี้4-9ค่ะ อันนี้เสิร์ฟออกไป มาดูพี่หลงโคราชจะแก้ไขได้ไหม เสิร์ฟดีค่ะ เจ้าเก่งลากเข้าไปกระโดดฟาดลงไป เป็นแต้มของหนองบัวลำพูค่ะ นครราชสีมาจะได้เสิร์ฟต่อค่ะ 4-10
1-7
ออกโต๊ะไปนิดเดียวค่ะ
สดจังวะ
ต้องแก้ไขในลูกที่2ค่ะ เคาะไปเบาๆค่ะนี่น้องเก่งลากเข้ามาเคาะด้วยหัวยังได้อยู่ค่ะพี่หลงเป็นแต้มของหนองบัวลำพูค่ะ ของพี่ ของต้นลงนะคะขออนุญาตแพนกล้องนิดนึงนี่ค่ะ เดี๋ยวจะจบเซตนี้เราจะรีบถ่ายต้นให้ดูนะคะตอนนี้ รู้สึกว่าจะไม่มีไลฟ์สดของช่องไหนมามีของ TEQBALL THAILAND ช่องเดียวนะคะ จบเซตพอดีค่ะ หนองบัวลำพูเอาชนะนครราชสีมาในเซตที่1 12-4 ค่ะพักเบรกเดี๋ยวเราจะแพนกล้องไปที่มาดู ต้นตุ้มค่ะ ตอนนี้แต้มอยู่ที่
8-2
ใครนั่น
8-2
น้องตุ้มนะคะน้องตุ้ม ขอนแก่นชลบุรี 8-2 ค่ะ โหลูกนี้ตุ้มเสิร์ฟได้ดีค่ะพี่ต้นลากเข้าไปกระโดดฟาด ยังอยู่ ฟาดได้ดีค่ะ เดี๋ยวจะให้ชม คู่นครราชสีมากับหนองบัวลำพูให้จบนะคะอันนี้ช่วงพักเบรกจะถ่ายคู่นี้ให้ดูก่อนค่ะ
8-3 ครับ
เขาบอกอยากให้เปิด2เครื่องจะทันหรือเปล่าคะตอนนี้แอดปอมกำลังยืดอยู่นะคะ อ๋อไลฟ์พร้อมกันไม่ได้นะคะน้องปอมแปมบอก <laughs> เดี๋ยวขออนุญาตลงคลิปย้อนหลังนะคะ ต้องขออภัยจริงๆด้วยค่ะต้องอยากไลฟ์ทั้งสองสนามเหมือนกันค่ะ อันนี้แต้มอยู่ที่
8-4ครับ
โอเค8-4เดี๋ยวขออนุญาตมาดูช่อง มาดู นครราชสีมากับหนองบัวลำพูให้จบเซตนี้ก่อนนะคะ ต้องขออภัยจริงๆค่ะ มาดู เจ้าเก่งหนองบัวลำพูเจอพี่หลงนครราชสีมากันต่อค่ะ กดหนึ่งรัวๆเลยใช่ไหมคะงวดนี้นะคะ1ค่ะ มาแน่ค่ะ <laughs> กดหนึ่งทั้ง1 2น่าจะ1 2มาค่ะงวดนี้ทั้ง1ทั้ง2เลย มาชมกันต่อค่ะ 0-1 นครราชสีมาจะเป็นฝ่ายเสิร์ฟ ลูกนี้เสิร์ฟดีค่ะ เป็นแต้มของนครราชสีมาค่ะ มาแน่นะคะ1-2วันนี้ค่ะ1-2มารัวๆเลยค่ะ นครราชสีมาจะได้เสิร์ฟค่ะ1เท่าค่ะ โอ้โหลูกนี้เสิร์ฟดีค่ะพี่หลง น้องเก่งว่าไงลากเข้าไปต้องแก้ไข ไม่ลงโต๊ะค่ะ <laughs> ต้องตะโกนบอกเก่งรีบปิดเหรอคะ ตอนนี้แต้มอยู่ที่2-1ค่ะนครราชสีมานำอยู่ เสิร์ฟดีน้องเก่งลากเข้าไปปาลงไป ยังไม่ลงโต๊ะค่ะเป็นแต้มของนครราชสีมา ในรอบแรกก็เล่นกัน3เซตนะคะคู่นี้มาดูกันต่อว่าจะเจ้าเก่งจะจบได้ไหมคะเซตที่2หรือว่าพี่หลงจะพีคขึ้นมาชนะในเซตที่2มาลุ้นกันต่อค่ะ น้องเก่งเสิร์ฟ เก่งเสิร์ฟลูกที่2เสิร์ฟดีค่ะ พี่หยกต้องแก้ไขลงโต๊ะไปก่อนน้องเก่งลากเข้าไป ปาดซ้ายเบาๆยังอยู่ค่ะ ต้องแก้ไขลูกนี้ ยังลงโต๊ะอยู่น้องเก่ง ปาดด้วยขวาสายขวามาเลยนะคะ ยังอยู่ยังอยู่น้องเก่งกระโดดฟาดลงไป ลูกนี้เด็ดขาดอ่ะ เป็นแต้มของหนองบัวลำพู
หนึ่งคืนใช่ทางเนี้ย
กดหนึ่ง นะครับบอกว่าเดี๋ยวตะโกนให้เจ้าเก่งจบเร็วๆจะได้ดูอีกสนามนะ น้องเก่งเสิร์ฟดีค่ะลูกนี้ลงยังได้อยู่
บอกแต้มเลยเด้อ
มา3-3นะคะตอนนี้ มาดูน้องเก่ง น้องเก่งเสิร์ฟหลังเท้าหน่อยน่าจะช่วงนี้น่าจะเน้นเอาชัวร์นะคะ แก้ไขในลูกที่2นี้เสิร์ฟลงไปพี่หลงยังลากมาได้อยู่กระโดดฟาดเลยลูกนี้ กรรมการให้ side ball นะครับเป็นแต้มของหนองบัวลำพู4-3ค่ะ น้องเก่งเสิร์ฟนี้เสิร์ฟดีค่ะ ลากเข้ามา ลูกนี้เตะลงไป เป็นแต้มของนครราชสีมาค่ะ โอ้โหฝั่งนี้ก็ดูเดือดนะคะต้นตุ้มนะคะ9-10นะคะสูสีค่ะ นครราชสีมาจะเป็นฝ่ายเสิร์ฟสี่เท่านะคะ
จ้า
ได้เลยค่ะเดี๋ยวจะให้น้องเก่งฝึกเยอะๆนะคะซ้ายขวาไปเลยค่ะ กระโดดฟาดลูกนี้น้องเก่ง เป็นแต้มของหนองบัวลำพูค่ะ
เนี่ยต้นราชนาวีอ่ะ แต้มเท่าไหร่แล้วอ่ะ10 เท่า จาก 12
เอานะคะตอนนี้ฝั่งนู้นดูเดือดมากค่ะ10 เท่านะคะ
เอา
จาก8-2จาก8-2พี่ต้นไล่ขึ้นมา
ได้
พี่ต้นไล่ขึ้นมาเป็น10 เท่าค่ะ มันทั้งคู่นะคะ
จาก7-1ก่อน
อย่าเก็บเธอไว้ทั้งสองเลยนะคะตอนนี้
แม่จะลงให้ร้อยหลังมานะ
4-5ค่ะนครราชสีมาเสิร์ฟ โหลูกนี้เสิร์ฟดีค่ะ เก่งลากเข้าไปต้องแก้ไขข้ามไปก่อน ยังได้อยู่ค่ะพี่หลง ฟาดลงไป
จะเรียน
ลูกนี้ฟาดดีค่ะ เป็นแต้มของนครราชสีมา ชอบเก่งสุดๆค่ะมาแล้วค่ะ ขวัญใจน้องเก่งนะคะ
เธออย่ามาพากแบบนี้ช่องฉัน
5-5ค่ะนครราชสีมาเสิร์ฟ นี้เสิร์ฟออกไปค่ะ คุณอ่านนะคะชลบุรีสู้ๆฮะ
ข้ามไปก่อนนะพี่ข้ามไปก่อน
น้องเก่งห้ามออมมือฮะไม่งั้นปลดออกจากตำแหน่งสามีแห่งชาติค่ะ น้องเก่งลากเข้าไป เนี่ยพอกำลังใจมาเตะไม่ยั้งเลยค่ะตอนนี้ น้องเก่งได้กำลังใจนะคะสามีแห่งชาติค่ะ นครราชสีมาจะได้เสิร์ฟอีกหนึ่งลูกค่ะ ลูกนี้โดนเน็ตนะคะ ต้องแก้ไขในลูกที่2ค่ะ5-6ค่ะ ตรงนี้เสิร์ฟดี น้องเก่งลากเข้าไปกระโดดฟาด ลูกนี้น่าเสียดายค่ะ ไม่ลงโต๊ะนะคะลูกนี้เป็นแต้มของนครราชสีมา ในเซตที่2ของ สนามที่2ก็มันเหมือนกันค่ะ
แต้มนี้กรรมการให้เป็นพอยต์ บอลนะคะ ในเซตที่หนึ่งนะคะชลบุรีเอาพลิกกลับมา
เอาแล้ว เอาน้องเก่งเสิร์ฟได้ดีค่ะหลงยังลากเข้าไป ขอเบาๆน้องเก่งทำอะไร มาด้วยขวาลูกนี้ไม่ลงโต๊ะนะคะเป็นแต้มของนครราชสีมา ในสนามที่1นะคะโอ้โหชลบุรีเอาชนะขอนแก่นค่ะ
7-1อ่ะ
จากแต้ม 7-1 8-1นะคะไล่ขึ้นมาจนชนะนะคะพี่ต้นนะคะชนะน้องตุ้มนะคะในเซตที่1
แบ่งอีกทีนึงได้ไหม
เสิร์ฟดีค่ะลูกนี้น้องเก่ง โอ้โหลูกนี้นครราชสีมาทำโอ้น้องเก่งสูงเท่าไหร่นะคะตอนนี้แฟนคลับจะเอาไปซื้อหวยอีกแล้วนะคะ
จาแนน ถ้าถูกหวยแล้วเลี้ยงแอดด้วยนะ
น้องเก่ง น่าจะ170อัพค่ะ
กุญแจรถ
น่าจะประมาณ1771หรือเปล่าคะไม่แน่ใจ ตอนนี้แต้มสูสีนะคะ7-8ค่ะหนองบัวลำพูเสิร์ฟ ตรงนี้เสิร์ฟดีค่ะเจ้าเก่ง น้องต้องเคาะข้ามหัวเข้ามาเบา น้องเด็กกระโดดฟาดตรงโต๊ะไปค่ะลูกนี้เป็นแต้มของหนองบัวลำพู น้องแอดปอมนะคะ164ค่ะไม่แน่ใจน่าจะประมาณนี้ค่ะถ้าจำไม่ผิดนะคะ1664ค่ะ นครราชสีมาเสิร์ฟน้องเก่งยังจับได้อยู่ต้องแก้ไขข้ามไปก่อน พี่หลงลากเข้ามา ลูกนี้กรรมการ ไซบอลเลยค่ะลูกนี้เป็นแต้มของหนองบัวลำพู นครราชสีมาจะเป็นฝ่ายเสิร์ฟ ลูกนี้เสิร์ฟออกไปนะคะ โดนขากล้องนิดนึง
โอ้โหพี่ต้น หยุดเฟรมแล้วยังเกี่ยวได้
8-9นะคะตอนนี้ น้องเก่งกระโดดฟาดลงไหมลูกนี้
โอ้โหตรงนี้ครับเข้าทำได้นะเมื่อกี้ เจ้า นี่เกี่ยวมาได้ไงไม่รู้เมื่อกี้
กี้
เวอร์มาก
บอลเข้าสนามที่หนึ่งนะคะ เกมกำลังสูสีมันมากค่ะเมื่อกี้ กรรมการหาบอลอยู่นะคะตอนนี้
0-0
มาชมกันต่อค่ะ เดี๋ยวเสร็จคู่นี้เราจะไลฟ์สนามที่หนึ่งกำลังเมามันอยู่ค่ะตอนนี้ 8-10 นครราชสีมาเสิร์ฟ ลูกนี้เสิร์ฟดีค่ะ กรรมการให้เป็นลูกเหยียบเส้นค่ะ ต้องเสิร์ฟลูกที่สองนะคะ แก้ไขลูกที่สองออกมาน้องเก่งลากเข้าไป เตะไม่ยั้งค่ะลูกนี้เป็นแต้มของหนองบัวลำพู
ที่จะแห้ง
set point ครั้งที่หนึ่งของหนองบัวลำพูค่ะ
นวล มากครับสดมาก
Set point ของหนองบัวลำพูน้องเก่งนะคะ มาค่ะ มาดูนครราชสีมาเสิร์ฟ เสิร์ฟออกไปค่ะ นครราชสีมาแก้ไขลูกนี้ เสิร์ฟเสีย2แต้มกลายเป็นน้องเก่งเอาชนะนครราชสีมานะคะหนองบัวลำพู 12-8 นะคะ สรุปผลการแข่งขันนะคะ หนองบัวลำพูเอาชนะนครราชสีมาด้วยสกอร์ 2-0 เซตค่ะเข้าไปชิงชนะเลิศนะคะ